ของ My Secret นะคะ เริ่มต้นที่น้องเล็กสุดน้องทีม คือว่าเดี๋ยวจะมาเริ่มกันที่เรื่องแบบน่ารักน่ารักก่อนละกัน อาจจะเป็นเรื่อง
ครับ
น่ารักโกะในชีวิตวีรกรรมอะไรที่เราเคยไปทำมาหรือมีอะไรอยากแชร์ให้เราได้ฟังกันบ้าง
ก็ไม่ค่อยมีครับวีรกรรมครับ
มันต้องมีสักเรื่องหนึ่งสิเค้นออกมาให้พี่ออมเดี๋ยวนี้
<laughs> ครับก็ คุณแม่ครับ
คุณแม่ครับ
จะป้อนซุปให้กิน จนถึงตอนนี้ครับ คุณแม่ทีม
ป้อนซุปให้กิน
ครับ ป้อนซุปให้
หมายถึงว่าไงหมายถึงว่า
ทุกวันนี้
ทุกวันนี้
ใช่ครับทุกวันนี้ คุณแม่จะป้อนซุปให้
เป็น
จะได้กิน
อาหารเช้า
ใช่เป็นอาหารเช้าครับถึงโตตัวใหญ่ได้ถึงตอนนี้ครับ ก็
เป็นซุปที่คุณแม่ทำเองหรือยังไง
ครับเป็นซุปที่คุณแม่ปั่นเองครับ
ปั่นเองโอ้คุณแม่ทำให้ทุกเช้าเลยเหรอคะ
ใช่ครับทุกเช้าครับ
ไม่เคยขาดเลย
ครับไม่ค่อยขาดครับ นอกจากบางวันที่แบบไม่ไหวจริงๆนะครับ ก็เอา
อ๋อแล้วคือนอกจากทำให้ต้องป้อนด้วย
ครับ ก็คือ ทีมเป็นคนที่ไม่ค่อยชอบพวกผักอยู่แล้วครับที่เป็นซุปผักคือแบบทีมเป็นคนไม่ค่อยกินผักก็เลย
อ๋อ
อาจจะขับถ่ายยากนิดนึงครับ ก็เลยต้องกินครับ แม่ก็เลยบังคับ ป้อน
อันนี้คือท่าป้อนใช่ไหมคะ
ไม่ครับ อันนี้แม่ป้อนแบบซอฟต์ๆครับ
มีสามระดับมีสามระดับ